อันนี้คือต้นทูนนะครับ ต้นทูนนะครับ ใบจะออกแบบ ลายออกทองๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลายสวยนะครับ อันนี้กลางคืนนะครับ เนี่ย ดูใบนี้ครับ ลายจะออกทองๆหน่อยนะครับ หรือว่า เดี๋ยวกลางวันจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ นี่คือต้นออดิบนะครับ หรือ โอ้ อันนี้ยิ่งสวยเลย นี่นะครับ ดู ใบนี้สวยนะครับ ต้นออดิบนะครับ อันนี้กินได้นะครับ บางคนไปเจอต้นที่กินไม่ได้นี่ไม่ได้นะครับ เป็นพิษนะครับ อันนี้ออดิบอยู่ทางอีสานนี่กินได้นะครับ ใบก็จะออก เดี๋ยวอันนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ มาดูตอนกลางวันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ตรงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ใบสวยครับ ออกลาย ก็อาจจะมีด่างนิดๆ ลายออก เขียวทองนะครับ ใบนี้สวยเลยเนี่ย สวยมาก อันนี้กลางคืนนะครับ ผมถ่ายกลางคืนให้ดูนะครับ ว่ามันจะสวยเหมือนตอนกลางวันไหมครับ เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ออดิบเป็น พืชที่กำลังฮิตตอนนี้เลยนะครับ ราคา สูงมากครับ ยิ่งด่างขาวนี่ ยิ่งราคาสูงครับ แต่ของผมนี่ มันเป็นออกใบเหมือน ออกเขียว เขียวเหลือง เขียวทองนะครับ นี่สังเกตดูครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ